ความคืบหน้าการขุดสำรวจสะพานขอมโบราณ ของสำนักโบราณคดีที่ แปด ขอนแก่น วันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด ของการขุดสำรวจ ซึ่งทีมงานการขุดสำรวจได้กำหนดจุดในการขุดสำรวจไว้ สี่ จุด คือหัวสะพานและท้ายสะพาน และฝั่งซ้ายฝั่งขวาของสะพาน เพื่อสำรวจโครงสร้างหลักของสะพานในอดีตครับ จากการขุดสำรวจในครั้งนี้ทำให้เราได้เห็นโครงสร้างหลักของสะพานที่ถูกฝังไว้ใต้ดินครับ
แต่แต่เรายังยังยังขุดยังไม่ถึง พื้น
ใช่ครับอ่าตัวถึงพื้นก็จะอยู่อ่าตรงระดับ ท่อที่เราสูบน้ำเนี่ยนะครับ มันต้องลงไปอีก step หนึ่ง อันนี้ก็คือลอกเป็นชั้นทับถม มันจะเป็นชั้นเป็นชั้นอยู่ อ่าเดิมเดิมที่ที่ที่มาขุดใช่ไหมครับ
ครับ
ที่สงสัยว่าเป็นของใหม่ย้ายตำแหน่งมา แต่พอเราขุดแล้วครับ มันเป็นตำแหน่งเดิมนี่แหละ แต่ว่ามันมีการบูรณะ ด้านบน ก็คือมีทั้งส่วนใช้ศิลาแลงเดิม แล้วก็ศิลาแลงใหม่ แล้วก็ตัว ศิลาแลงเทียม ก็คือถ้าเป็นศิลาแลงเทียมอะครับ มันจะเป็น อ่าติดอยู่บน ผิวคอนกรีต เป็นผิวปูนปัจจุบัน
แล้วระยะต่อไปหลังจากที่เราขุดสำรวจแล้วนะครับ เราจะมีทำยังไงต่อไป
อันนี้น่าจะอ่าหลังจากที่ขุดเสร็จใช่ไหมครับ จะทำรายงานแล้วก็ ทางกรมเขาก็น่าจะนำไป ออกแบบปรับปรุงภูมิทัศน์ อันนั้นก็จะอยู่ของส่วนกลางก็จะเป็นของสถาปนิกวิศวกรนะครับ
แต่ที่เราขุดนี้ก็คือยืนยันได้ว่าสะพานตัวนี้ไม่มีการย้ายตั้งแต่ต้นแล้ว
ไม่มีการย้ายคือ
เป็นสะพานโบราณดั้งเดิม
ใช่ครับ แต่เพียงแค่มีการบูรณะให้สมบูรณ์
แล้วเห็นความแตกต่างจากภาพสมัยพญาดำรงราชานุภาพกับตอนที่เรามาขุดค้นเนี่ยมีอะไรแตกต่างบ้างไหมครับ
ก็มี มีตัวสะพานนี่แหละครับ ก็คือในภาพของพระยาดำรงจะ ไม่ได้เห็นตัวสะพานยาวขนาดนี้ เหมือนจะเห็นเพียงเสาแค่ ชุดสี่ต้นนี้ครับ มันจะมีตัวเดิมอยู่ที่ ที่ไม่ได้เหมือนกับ โดนบูรณะ
ครับ
แล้วก็มีส่วนที่บูรณะเพิ่ม ต้นที่สามสี่ห้าหกอันนี้น่าจะเป็นอยู่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
สามสี่ห้าหกอ่ะ อันนั้นอ่ะน่าจะตรงกับของกรมพระยาดำรง แต่ต้นที่หนึ่งสองมันจะมีร่องรอยของตัวนี้ครับ ต้นที่หนึ่ง หนึ่งสองแล้วก็เจ็ดแปดเก้าสิบตัวนู้นนะครับ น่าจะเป็น ตัวที่ ตอนบูรณะ
อันนี้ก็จะเป็นดิน
หมายความว่า อืมต้องมีการบูรณะ
เป็นดินแบบ มันอาจจะเป็น
แต่ว่าเราก็บูรณะ
แต่นี่คือต้นเดิมใช่ไหมครับ
ก็เป็น
เราบูรณะจากตำแหน่งเดิมที่มันมี ตัวฐานรากอยู่ ตัวตอม่ออยู่
ครับ
ชุดที่มันเป็นฐานบัวลงมาครับ
ครับ แล้วในส่วนเศษหินพวกนี้ล่ะครับ
อันนี้คือพังทลาย เป็นชุดพังทลาย
ครับ
น่าจะเกิดจาก ช่วงทิ้งร้าง พังทลายลงมา ถ้าเกิดดูในของภาพของสมเด็จกรมดำรงอะครับ ก็จะมีชุดศิลาแรงที่พังอยู่เหมือนกัน
ครับผม
ก็อาจจะเป็นชุดนี้ก็ได้
แสดงว่าสมัยที่เขาบูรณะเขาไม่ได้เอาขุดเอาพวกนี้ขึ้นมา เขาก็มีหินใหม่อยู่แล้ว
ก็อาจจะเก็บส่วนที่ ขุดเจอครับขึ้นไป แต่ตรงนี้อาจจะขุดไม่เจอ
อาจจะขุดไม่เจอ
ขุดขุดขุดไม่ถึงระดับ ครับ เพราะว่าด้านหน้านี้ก็ร่องรอยขุดขุดหาขอบเขตไปแล้วในในในตอนบูรณะ
การที่เราขุดหัวขุดท้ายนี่ก็เพื่อพิสูจน์ว่าสะพานนี้มีความยาว ขนาดไหนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คือมันจะมีต่อไป หรือเปล่าหรือว่าสิ้นสุดแค่อ่าเท่าที่เขาบูรณะไว้
หลังจากที่เราขุดเราทราบแล้วว่าสะพานสั้นอยู่แค่นี้
ใช่ครับ
ไม่สามารถ
ใช่ครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นเป็นตัวที่ยืนยันนะครับ ตัวขอบ ขอบของคลอง คือริมตลิ่งแล้วแสดงว่าไม่มีสะพานไปอีกแล้ว
ครับ ไม่มีสะพานอีกแล้ว
อัน อันนี้คือกั้นกั้นแนวริมริมคลองริมตลิ่งไปแล้ว
อ๋ออันนี้คือขอบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เห็นไหมครับที่มันจะเชื่อมกับตัวคอสะพานเลย แสดงว่าฝั่งทางนี้ทั้งหมดก็คือเป็นคลอง แล้วก็ตรงฝั่งนู้นต้องมีแนวนี้อีก
ในส่วนตรงนี้ที่เราเห็นอันนี้เราคือเราจะขุดให้มันทะลุเหรอครับหรือว่ายังไง
ยังครับอ่าให้ให้ให้เห็นแค่ตัวเป็นรูปเสา
โครงสร้างก่อนเนาะครับ
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าเกิดขุดทะลุไปกลัวดิน <laughs> ดินถนนฝั่งนู้น
ฝั่งโน้น ถนนจะถล่ม
ครับ
ในส่วนความคืบหน้า เราจะนำเสนอใน อี พี ต่อไป อย่าลืมติดตามไปพร้อมกันครับ
ด้วยมัน
อ๋อเครื่องถ้วย
สอดคล้องกันอยู่
เจอเครื่องถ้วยใช่ไหมครับ
ครับ แต่ว่ามันไม่ได้เจอสมบูรณ์นะครับ เป็น
อ๋อ แล้วก่อนหน้านั้นน่ะเจออะไรไหมที่เกี่ยวกับยุคสมัย มีมีหล่นมีอะไรไหมหรือ
ในระดับท้องเลย
ผมคิดว่าถ้าเป็นเส้นทางสัญจรหลักก็อาจจะมีอะไรอะที่หล่นลงไปได้